เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนที่รวยเขายิ่งรวยขึ้น แต่ในขณะคนที่จนหรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีเงิน ก็นับวันก็ยิ่งไม่มีเงินลงไปเรื่อยๆ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ของครูเก๋สเตชันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงว่าทำไมหน้าหลายคนเขายิ่งรวยเขายิ่งรวยขึ้น หลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยเชื่อว่าการมีรายได้เยอะๆจะทำให้รวยได้ แต่รู้ไหมคะว่าบางครั้งรายได้ก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าทุกคนจะรวยเสมอไป ด้วยอุปสรรคจากนิสัยแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตส่วนบุคคล ซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งเสริมให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น หรือไม่ได้ทำให้เรารวยมากขึ้น และบางคนนะคะยังติดลบแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่พอใช้ใช้เดือนชนเดือนอีกต่างหาก นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่คนรวยเขาต่างจากคนจนก็คือ เขาเป็นคนมีวินัยทางการเงินค่ะ และเขาก็มีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป สังเกตไหมคะว่าตั้งแต่เรื่องของการบริหาร การใช้เงิน การใช้ชีวิตประจำวันของคนรวย และก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของต้นทุนชีวิตนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละวันหรือพฤติกรรมใดที่เขาทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัย นั่นต่างหากล่ะคะ ที่มีส่วนทำให้เขาร่ำรวย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเราจะรวยแบบเขาได้ไหม ถ้าเราทำลักษณะนิสัยเดียวกันกับเขา วันนี้มีมาฝาก สิบ นิสัยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คนรวยมักจะมีมักจะคิดว่าโอกาสจะมาเมื่อเราพร้อม โอกาสที่ดีในที่นี้นะคะ หมายถึงคุณจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเตรียมพร้อมให้เตรียมตัวเองอ่ะให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะสามารถคว้าโอกาสที่ดีตรงนั้นได้โดยไม่ยาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้รับมอบหมายจากเจ้านายให้ทำงานอะไรบางอย่างแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ย ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย รับไปแล้วจะทำได้ไหม ก็อาจจะตอบไปปฏิเสธไปว่า งานนี้ไม่ทำครับ งานนี้ไม่ทำค่ะ ดูแล้วน่าจะยากเกินไป ซึ่งจริงๆแล้วคนรวยเขาจะไม่ปฏิเสธนะคะ งานบางอย่างเขาจะตอบรับแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้มันก็จะทำให้เราเก่ง และเป็นคนที่พร้อมรับมือได้กับทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ นี่เป็นเพียงบางตัวอย่างนะคะ หรือเราจะพูดง่ายๆ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ยกตัวอย่างเช่น มีบ้านของนาย เอ กับบ้านของนาย บี ทั้งสองบ้านต่างก็รอให้ฝนตกลงมา แต่ว่าบ้านของนาย เอ เนี่ยจะเปิดตุ่มน้ำรอเอาไว้อยู่ตลอดเวลาในขณะที่บ้านของนาย บี ปิดตุ่ม ถ้าทั้งสองคนไม่อยู่บ้าน และมีฝนตกลงมานะคะ ตุ่มน้ำหรือว่าโอ่งน้ำของทั้งสองคน ปรากฏว่าแน่นอนค่ะ บ้านของนาย เอ ที่เตรียมโอ่งเตรียมอ่างเตรียมตุ่มเอาไว้เนี่ย ก็จะได้น้ำฝนที่เต็มตุ่มเต็มอ่าง ในขณะที่บ้านของนาย บี ที่เอาแต่ปิดกั้นตัวเองก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับน้ำฝนนั้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ และก็ข้อที่สองค่ะ นิสัยข้อที่สองคือจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน การที่คนคนหนึ่งจะร่ำรวยได้ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาวางเป้าหมายไว้เป็นสิบๆอย่างนะ แต่เป็นเพราะว่าเขามีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และเป้าหมายนั้นก็ต้องผ่านการคิดวิเคราะห์มาแล้วว่าเขาจะต้องตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง และก็ทำได้สำเร็จด้วย ยกตัวอย่างถ้าอย่างสมมุติว่าอย่างครูเก๋เองก็เป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหม ที่กำลังคิดว่าโอ๊ยทำไมหน้าทำงานมันได้เดือนชนเดือนได้เดือนชนเดือน และเราอ่ะก็อยากจะหารายได้เสริม อยากจะหารายได้เพิ่ม อาจจะหาโอกาสที่จะทำธุรกิจขายของหรือทำอะไรรายได้เสริมด้านอื่น หรือเอาง่ายๆการที่ครูเก๋มาทำ podcast มาสรุปหนังสือให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้อีกทางหนึ่งจาก YouTube ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งของครูเก๋เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆเองก็สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและสนใจและมีความรักนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองได้เช่นกันค่ะ ถ้าใครสนใจอยากทำ podcast ก็พิมพ์สนใจเอาไว้ใต้คลิปได้นะคะ ครูเก๋ยินดีให้คำแนะนำค่ะ และก็ในข้อที่สามค่ะ นิสัยของคนรวยก็คือเขาจะมีการจดบันทึกค่ะก่อนนอนทุกคืนเนี่ย คนรวยเขาจะจดว่าเขาจะต้องทำกิจวัตรอะไรในวันต่อไป เขาจะจดในสิ่งที่จำเป็น แล้วก็สิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเรื่องไร้สาระ เขาก็จะตัดออกไปจากหัว และถ้าเขามีเรื่องจำเป็นในวันนั้นๆประมาณสิบเรื่อง เขาก็จะเลือกโฟกัสเฉพาะเรื่องที่จะสำคัญแล้วก็เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จเขาจะเขียนว่าวันพรุ่งนี้ต้องมีกิจกรรมมีงานอะไรบ้าง หลังจากนั้นเลือกโฟกัสงานที่สำคัญก่อนนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ การที่เขามีเพื่อน มี connection อันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตดียิ่งขึ้น หมายความว่าเราอ่ะไม่มีทางรู้เลยว่าอนาคตข้างหน้า เราจะต้องย้ายที่ทำงานไหม เราจะต้องไปอยู่ที่ไหน หรือเรามีโอกาสที่จะได้พบเจอกับสถานการณ์ใหม่ๆยังไงบ้าง หรือบางคนอาจจะเพิ่งเรียนจบยังไม่มีงานทำแล้วมีโอกาสที่จะต้องได้ไปทำงานในสถานที่ใดๆสถานที่หนึ่ง การที่เราต้องอยู่ในที่ทำงานวันหนึ่งมากกว่า แปดถึงสิบ ชั่วโมง แน่นอนค่ะ เราจะต้องได้พบคนกับผู้คนมากมายหลายแบบ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าเราจะพบเจอคนประเภทไหนแบบไหนบ้าง เพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็เราก็จะต้องมีการโฟกัสงานที่ทำอยู่ให้เป็นเรื่องที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน เราต้องรู้จักมี connection กับคนทั่วไป ถ้าเราเจอคนที่เก่ง เราต้องเรียนรู้จากเขานะคะ ไม่ใช่ไปอวดดีว่าเราเองก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นการพบปะผู้คน การได้รู้จักกับคนผู้คนในวงโคจรต่างๆ นอกจากเพื่อนสนิทที่เราคบเม้าท์มอยกันไปแต่ละวันเนี่ย ผู้คนที่อยู่ในที่ร่วมงานนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนเรา และก็ทำให้เราได้เรียนรู้จากเขา แต่ถ้าเราเจอคนไม่ดีล่ะคะ เจอคนไม่ดีก็ให้เขาเป็นบทเรียนค่ะ เราก็จะได้เรียนรู้บทเรียนจากเขาว่าคนแบบไหนที่เราไม่อยากจะเป็นนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า คนรวยเขาจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เขาจะเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา การเรียนไม่ใช่ก็แค่ว่าเรียนในมหาวิทยาลัยหรือเรียนในรั้วโรงเรียนเท่านั้น แต่คำว่าเรียนหมายความว่ามันสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้ตลอดชีวิต ยกตัวอย่างหลายๆท่านที่เข้ามาฟัง podcast ในช่องของครูเก๋ แสดงว่าคุณเองก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากจะมีความรู้ด้านการเงิน อยากจะมีการพัฒนาตนเอง อยากจะรู้ในด้านของอาหารสมองต่างๆ นี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งของการที่ว่าคุณเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้เลยค่ะ ยังมีศาสตร์อีกหลายแขนงให้เราได้นำไปใช้ในชีวิต บางคนเขาอาจจะไม่ชอบการอ่านหนังสือ เพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะมาฟังแทน หรือบางทีอาจจะเกี่ยวกับการไปเข้าร่วมการสัมมนาวิชาการ หรือการเรียนรู้จากคนเชี่ยวชาญ เรียนรู้จากเจ้านายของเราที่เก่งกว่า เรียนรู้จากเพื่อนร่วมงานที่เขามีความสามารถ อะไรก็ได้ค่ะที่จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเอง ไม่ให้หยุดนิ่งและให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องรอใครนะคะ ข้อที่หกค่ะ คุณจะต้องตื่นแต่เช้ามาด้วยพลัง หมายความว่าในแต่ละวันในแต่ละเช้าที่ได้ตื่นขึ้นมา คุณต้องมีความพร้อมว่าวันนี้ชีวิตของคุณกำลังจะเผชิญกับสิ่งที่ดี คุณจะได้พบกับโชคดีในวันนี้ เพราะฉะนั้นการที่คุณตื่นตอนเช้าๆขึ้นมาเนี่ย เป็นการที่เราได้เตรียมตัวเตรียมใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะ เราจะต้องมีการรับประทานอาหารให้เพียงพอ ออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยตามความเหมาะสม ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะอย่าลืมนะคะว่าร่างกายของเรานี่แหละค่ะเป็นเครื่องผลิตเงิน ถ้าเราไม่มีร่างกายที่สดชื่นแข็งแรงไม่มีพลังงาน เราก็จะไปทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า งานที่ทำก็จะออกมาได้ประสิทธิภาพไม่ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคุณมีเครื่องผลิตเงินที่ไปทำงานหาเงินให้คุณทุกวันคือตัวของคุณเอง คุณอย่าลืมดูแลเครื่องผลิตเงินของคุณให้ดีด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ต้องรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ โอ้ อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับข้อที่ผ่านมาเลยนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อย่างที่ครูเก๋บอกไป ร่างกายของเรานี่แหละเป็นเครื่องผลิตเงิน ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับการกิน และก็การสร้างสุขภาพที่ดี เราได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน กินแต่อาหารที่ไม่เกิดประโยชน์ และที่สำคัญไม่รู้จักทานผักผลไม้ให้ร่างกายแข็งแรง ไม่มีการกินโปรตีน ไม่ดูแลสุขภาพ เครื่องผลิตเงินของคุณน่ะ ก็จะทำงานด้อยประสิทธิภาพไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นดูแลเขาตั้งแต่ตอนนี้ด้วยนะคะ ร่างกายนี้แหละสำคัญมากๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่ประการใด เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนที่เขามีเงินหรือว่าคนรวย เขาจะดูแลสุขภาพให้ดีไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่แปดนะคะ หาเวลาว่าหาเวลาว่างไปทำกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ หรือว่าทำเรื่องที่สร้างสรรค์ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าครอบครัวของคนที่ร่ำรวยเราก็จะสังเกตเห็นว่านอกจากที่เขาจะทำงานมาได้แล้วเนี่ย เขายังใช้เวลาไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะ เราอาจจะมีโอกาสไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์บางอย่าง อาจจะเป็นการไปบริจาคอาหาร หรือว่าไปให้อาหารนกอาหารปลา หรือว่าไปทำบุญตามวัด หรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดสนใจให้อาหารหมาแมว หรืออะไรก็ได้ค่ะการที่เรารู้จักเป็นอาสาสมัคร การที่เรารู้จักช่วยเหลือผู้อื่น นี้มันเป็นการปลูกฝังนิสัยเล็กๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าโอ้ยทุกวันนี้แค่ฉันจะกินไปแต่ละวันยังยากเลย จะให้ฉันเอาเงินไปทำบุญไปบริจาคให้คนอื่นนี่คงไม่ไหวหรอก ครูเก๋ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราถ้าเราเป็นคนรวยแล้วเราเห็นแก่ตัว โอกาสที่เราจะได้รับเงินมามันก็ยาก แต่ถ้าเราอะเป็นคนหนึ่งที่ได้เงินมาแล้วพร้อมที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น โอกาสที่จะได้รับเงินมันก็มาเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเราจะมีความภูมิใจในตนเองว่าเงินที่เราได้มาเราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ เราจะเราจะยิ่งอยากรวย นิสัยที่อยากรวยนี่แหละค่ะ มันจะช่วยให้สมองของเราพัฒนาหาวิถีทางที่จะรวย ทุกคนเป็นคนที่มีพื้นฐานอยากจะช่วยคนอื่นอยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะคะ เราจะช่วยคนอื่นไม่ได้ ถ้าเราไม่รวยซะก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นทำเรื่องเล็กๆน้อยๆ ช่วยเหลือสังคมในสิ่งที่คุณพอจะทำได้ ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์ คุณอาจจะช่วยด้วยกำลังกำลังกายหรือกำลังเวลาของคุณ หรือว่าสามารถช่วยด้วยวิธีของคุณก็ได้ค่ะ เป็นการแบ่งปันสู่สังคม และก็ข้อที่เก้านะคะ จะต้องรู้จักออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะช่วยปรับอารมณ์ ปรับพลังงาน ทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยระบบเผาผลาญ และทำให้สดชื่นด้วย การออกกำลังกายเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญ ไม่ต้องทำแบบหักโหมนะคะ ถ้าคุณแพลนไว้ว่าตื่นเช้ามาฉันต้องออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง เชื่อเถอะค่ะในหนึ่งสัปดาห์คุณทำไปได้ไม่กี่วัน คุณก็จะเบื่อ คุณก็จะเหนื่อย เอาเล็กๆ เอานิดหน่อย เอาที่คุณพอไหวเอาง่ายๆนะคะ อย่างครูเก๋เอง ตื่นเช้ามาครูเก๋ก็จะกระโดดตบ วันละแค่ สามสิบ ครั้งเองค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าแล้วกระฉับกระเฉง การกระโดดตบมันก็ทำให้ได้ออกกำลังกายทุกส่วน แล้วก็ไม่ได้ทำเยอะด้วยค่ะ สามสิบ ครั้งนี่ไม่ถือว่าเยอะ คุณอาจจะเพิ่มเป็น ห้าสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย เอาที่คุณไหวนะคะ แต่ย้ำว่าคุณต้องทำทุกวันค่ะ และก็ข้อที่สิบนะคะ สื่อ เอ่อ เสพสื่อโซเชียลให้น้อยลง แล้วก็หันมาฟัง podcast หรือว่าอ่านหนังสือให้มากขึ้น อย่างบางคนนะคะ เข้าไปในฟีดของโซเชียล ไถฟีดอยู่ทั้งวันดูข่าวนั้นสลับไปข่าวนี้ดูเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือดูซีรีส์ บางคนคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าโซเชียลดูสักแป๊บหนึ่งปรากฏว่าพอเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีเรื่องที่ทำให้เราเพลิดเพลิน หลายคนก็จะใช้เวลาอยู่กับกิจกรรมอยู่กับมือถือ มากกว่าหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงค่ะแต่ว่าถ้าคุณเสพสื่อในด้านที่มันเกิดประโยชน์ในด้านที่มันพัฒนาตนเองสมองของคุณก็จะได้เติมอาหารสมองไปเรื่อยๆเหมือนอย่างการฟัง podcast ของครูเก๋คุณสามารถเข้าในเข้ามาใน playlist ของอาหารสมองคุณขับรถไปด้วยระหว่างไปทำงานคุณเปิดทิ้งไว้คุณฟังไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่เป็นการใช้เวลาให้เปล่าประโยชน์เพราะว่าคุณสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นไปได้เลยในขณะที่หูของคุณก็ฟังเรื่องราวดีๆไปด้วยถ้าแบบนี้ก็จะเกิดประโยชน์มากกว่าที่เราจะไปไถฟีดโซเชียลต่างๆทั้งวันนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ สิบ นิสัยที่จะทำให้เรารวยได้ เริ่มพัฒนาไปอย่างละเล็กละน้อยก่อนก็ได้ค่ะ คุณสามารถเริ่มได้ก่อนจากเรื่องอะไร ฟังดูแล้วแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะละเลยแล้วก็มองข้าม เช่นการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ การรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้แล้ว แต่ว่าคุณเองอ่ะทำได้หรือเปล่า แล้วทำได้สม่ำเสมอไหม อย่าลืมนะคะว่าคนรวยเขาแตกต่างจากเราเพราะนิสัย และไม่ใช่นิสัยอย่างเดียว เขามีวินัยด้วย คำว่าวินัยคือเขาสามารถทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆได้อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนั่นเองค่ะ ครูเก๋ก็อยากให้โอกาสนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีของแต่ละคนนะคะ และก็การพัฒนาตนเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปของอาหารสมอง การให้ความรู้ด้านต่างๆ การสรุปหนังสือ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกๆวันเลยค่ะ ซึ่งครูเก๋ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามครูเก๋ เป็นกำลังใจให้แบบว่ามีความรู้สึกที่จะอยากทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมามากๆเลยค่ะ หลายคนก็มาพิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณ หลายคนก็มาให้ข้อเสนอแนะข้อคิดอะไรต่างๆ ซึ่งครูเก๋ถือว่าคุณมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูเก๋มากเลย และก็เช่นเคยค่ะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ